อืม
ทั้งรักทั้งหลงด้วย
เออโอ้ยคุณ
แต่สิ่ง
เอาจริงๆเนี่ยขนาดใส่แมสคุณแม่ยังสวยแล้วคุณแม่กี่ปีแล้วจ๊ะปีนี้
47
47แล้วคุณพ่อโทษทีฮะ
ของผมนี่ ประมาณ57
ประมาณ57ห่างกัน10ปีเนาะ
แต่สิ่งนี้สิ่งที่เรา
เออ
คาดหวังเนี่ยเราก็อยากจะคาดหวังให้ตัวน้องปอนเองนะครับได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งในการที่จะ กลับเนื้อกลับตัวอะไรที่มันพลาดไปแล้วเนี่ยในเรื่องของทางคดีทางกฎหมายถ้าเกิดว่าโดนข้อกล่าวหาก็ว่ากันไปนะฮะแต่ว่าเมื่อถ้าได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งจริงๆเราอยากให้คุณพ่อคุณแม่เหมือนกับเป็นกาวใจแหละอยากจะให้ดึงน้องออกจากตรงนั้นถ้าเป็นไปได้ดึงน้องกลับมา กลับมาเนี่ยมาเป็นคนร้อยเอ็ดเรานี่แหละนะท่านผู้ว่าท่านก็ สนับสนุนทุกด้านแหละท่านก็ว่าแล้วถ้าเกิดว่าน้องกลับมาด้วยความเต็มใจด้วยความอยากจะกลับมาอยู่กับพ่อกับแม่กับน้องเห็นมีน้องด้วยเนาะเห็นว่าน้องเรียนดีด้วยในปี 4ปีสุดท้ายแล้วเนาะอย่างเงี้ยกลับมาปุ๊บแล้วก็ มาตั้งรกรากหรืออะไรกลับมาเป็นคนร้อยเอ็ดนี่แหละท่านก็ให้การสนับสนุนทั้งเรื่องของการเรื่องของสุขภาพเรื่องของการศึกษาเรื่องของอาชีพการงานอะไรแล้วแต่ บอกน้องเลยบอกว่าไม่ต้องกังวลไม่ใช่ว่าพอข่าวมันออกแล้วน้องอาจจะเป็นในด้านลบในกระแสสังคมที่โจมตีตอนนี้ ไม่ใช่ว่าน้องจะกลัวว่าอุ๊ยถ้ากลับมาร้อยเอ็ดแล้วคนร้อยเอ็ดจะไปแห่ลุมโจมตีประชาทัณฑ์คงไม่อะผมว่าถ้าน้องเขากลับตัวจริงๆผมว่าสังคมยังให้โอกาสนะเพราะว่ามันยังไม่ถึงขั้นรุนแรงถึงขนาดไปอะไรรุนแรงอะไรขนาดนั้นนะมันยังมีโอกาสแต่คราวนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับคุณพ่อคุณแม่แหละว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย จะดึงน้อง ได้ยังไงขนาดวันนี้เป็นที่มาจากวันนี้แหละที่จะมานั่งพูดคุยว่าคุณพ่อคุณแม่ จะ เดินยังไงทำยังไงจะช่วยยังไง
ก็คือถ้าเขาได้กลับมาจริงๆผมคิดว่า
อืม
ทุกวันนี้คือพ่อแม่ติดต่อเขาไม่ได้เลย
อืม
เดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปนิดนึงคุณพ่อเพราะว่าพอดีทางท่านนายอำเภอแล้วก็ผมกับทางหลายๆท่านก็ไม่ทราบว่าตอนเนี้ยเรื่องราวของปอนเนี่ยมันเป็นมายังไง
ไม่ใช่
ทำไมเขา
ทำไม
คือเมื่อประมาณ
ถึงหนีออกจากบ้าน
5-6 ปีที่แล้วเขาบอกว่าเขาอยากไปกรุงเทพ
อืม
แล้วเขาก็ไปทำงานตอนนั้น ติดต่อได้ก็คือบอกว่าไปขายก๋วยเตี๋ยว
อืม
ผัดไทยไปทำงาน
อืมอืม
ในร้านเหล้าอะไรประมาณนี้
เป็นเด็กเสิร์ฟ
ผมก็ติดต่อได้แค่นั้นคุยมีปัญหาอะไร
ครับ
พอมีปัญหาอะไรที่จะโทรไม่ยอมโทรมาเลยนะครับติดต่อไม่ได้เลย
อืม
มีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อสัก3 ปีที่แล้ว
ไม่ใช่ทีมบันทึก
พอดีท่านกำนัน
ครับ
อยู่ใช่ไหมครับเขาลงเลือกตั้ง
ครับ
ก็เลย ได้มาเลือกให้แล้วก็รีบกลับแค่นั้นนะครับแต่เห็นหน้าเขาครั้งเดียว
อืม เราเขากลับมาเลือกตั้ง
6 ปี ครับแค่ครั้งเดียวเพราะว่าเขากลับไปอีก
อ๋อกลับมาเลือกตั้งแล้วเขาก็กลับไปอีก
แล้วรอบนี้จะได้มาเลือกตั้งไหมนี่พ่อ
มัน
สจนี่
ผม ไม่ติดต่อเขาไม่ได้ครับอยากให้นี่น้องสาวเขาเรียนการเมืองการปกครอง
อ๋อติดต่อไม่ได้ อืม
เขาก็ต้องประสงค์จะมาแล้วลูกชายก็คงติดต่อไม่ได้อีกแล้วต้อง ผมครอบครัวผมเป็นคนที่ว่าเรามีความตั้งใจนะจงรักภักดี
ครับ
สอนลูกทุกคนโดยเฉพาะ เนี่ยน้อง คนที่เรียนกันนะครับคนรอง
ครับ
ให้มีอุดมคติในการช่วยเหลือบ้านเมืองเป็นคนดีนะครับผมสอนทุกคน แต่เพียงแต่ว่านะ เจตเขาเรียกสกิจ
ส่งมาแล้วเดี๋ยว
ครับ
ของตัวบุคคลอ่ะมันเป็นเรื่องซึ่งดำเนินชีวิตของเขา
เดี๋ยวสิส่งไปให้พี่สาว
ครับ
เดี๋ยวผมจะส่งให้
และโดยเฉพาะเขาอยู่ไกลเราก็ไม่รู้จะทำยังไงติดต่อเขาไม่ได้
อ่า ครับ
ระหว่างนี้เขา
แต่ตอนนี้มีโอกาสแล้วคุณพ่ออาจจะมีโอกาสได้พบเจอเขาอีกครั้งหนึ่งเพราะตอนนี้ทางเขาก็อยู่ในความดูแลของทางเจ้าหน้าที่แล้วแหละตอนนี้ถ้าเกิดคุณพ่อถ้าคุณพ่อประสงค์อยากจะไปเจอตัวอยากจะลงไปเยี่ยมหรืออะไรก็ประสานได้นะ
เพราะผมเองต้องบอกก่อนนะครับว่าเรามีพันธะภาระ
อืม
ในเรื่องของเศรษฐกิจนะ
ครับ
น้องยังเรียนอยู่ไม่จบผมยังต้องทำงานทุกวันเพื่อจะส่งตรงนี้
ครับ
ก็เลยน่าจะไปไหนไม่ได้ขายของผมขายทุกวันไม่มีหยุดเลยครับท่าน
เขาเล่าให้ฟังบ้างไหมครับชีวิตเขาเป็นอะไรยังไง
ไม่เคยเลยครับผม ทั้งปีทั้งชาติกับผมนะไม่ได้คุยกับแม่เนี่ย
เขาสนิทกับใครมากกว่ากันพ่อกับแม่
แม่ครับ
เอาสนิทกับแม่มากกว่า
แต่แม่ก็ไม่ได้คุยด้วยนะครับยังไม่ได้คุยเลยอ่ะ
แม่คุยได้ทุกเรื่องไหม
แม่เขาโทรกลับมาบ้านบ้างไหมจ๊ะ
โทร แบบส่วนใหญ่อะแม่ติดต่อไม่ได้ โทรนี่ไม่เคยโทรเลยอ่ะ
ไปตั้งแต่ปีไหนครับคุณพ่อคุณแม่
ห้าหกปีเลย
ก็ตอนเราย้ายมาอยู่ปี2020ใช่ไหมเขาไปที่นี่
เพราะว่าเพราะว่าอย่างนี้ครับพ่อคือต่อให้เขาไปทำเรื่องไว้อะแต่เดี๋ยวมันก็เวลาศาลท่านสืบเสาะเนาะต้องเชิญพวกเราเป็นพยานอยู่เราก็ต้องเสียเวลาเดินไปอีกเนี่ยมันเนี่ยประเด็นปัญหามันไม่ได้จบแค่ว่าเรามาเจอกันแล้วมันจบเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเวลาศาลสั่งสืบเสาะเนาะพ่อกับแม่ก็ต้องมาเดือดร้อนมันไม่ใช่ว่าเขาไปทำแล้วมันจะไม่เดือดร้อนกับเราเลยเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยเดี๋ยวทางคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่รู้เรื่องเดี๋ยวก็จะต้อง เที่ยวไปด้วยเดี๋ยวเขาก็เรียกไปให้ปากคำ นู่นนี่นั่นอีกก็ต้องเดินทางไปถึงกรุงเทพกรุงไทยอีกนี่ก็โอ้ เนี่ยปัญหาเนี่ยมันจะเกิดขึ้น ก็เลยเป็นห่วงอันนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นห่วงอยู่นะครับว่ามาเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วอ่ะก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะพ่อกับแม่ของปอนนะเป็นคนอื่น
ทุกคน
ทุกคน
คนอื่นแล้วก็ในส่วนของเยาวชนด้วยที่หนักแต่อันนี้โชคดีไปหน่อยว่าทางปอนเนี่ยบรรลุนิติภาวะไปแล้วน่าจะ24ไหมครับปี
24ยังขาดอีก3วันอังคารหน้าครับวันเกิด
วันเกิดนะ
ครับผม
โอ้จะถึงวันเกิดวันอังคารเนี้ย วันอังคารเนี้ยก็วันที่เท่าไหร่
นี่วันนี้วันพฤหัสครับ
โอ้โหจะวันเกิดแล้วด้วยนะ
เนี่ย
ครับผม
24เต็มใช่ไหมครับ
ครบ 24เต็มครับ
5 กุมภา
จะได้อวยพรวันเกิดลูกไหมเนี่ยพ่อ
ก็อยากอวยพรนะครับพ่อกับลูกอะนะแต่ว่ามันติดต่อเขาไม่ได้จริงๆผมไม่รู้จะพูดยังไงช่องทางโทรไปก็ไม่รับ
อยากอวยพรอะไรเขาอ่ะอยากอวยพรอะไรเขาบอกว่า
เขาไม่เคยติดต่อเลย
อืม
เขาเปลี่ยนเบอร์
นะโดยปกติ
ไม่เคยเลยครับ
โทร ไม่โทรเบอร์เก่าคือไปอยู่ที่เหนือเลย
แล้วตามเฟซตามไลน์เห็นความคืบหน้าของอะไรไหมครับ
ผมไม่เล่นด้วยผมไม่คือนานไอ้มือถือผมมาโดนตกน้ำไปแล้วผมก็ไม่ได้
นนท์ ไปถ่ายคลิปไหน ถ่ายนี่
สนใจเอามาอีกเลยประมาณ3 เดือน 4 เดือนไม่ ผมก็ไม่ได้เคยเข้าไปดูอะไร
อืม
ของเขาส่วนใหญ่เขาจะ เขาเรียกอะไรนะ
เขาจะใช้
เขาบล็อกเหรอเขาบล็อก
เขา
ไม่
เรา
จะ
ได้บล็อก
ไว้เหรอ
อยู่เฉพาะเกม
เขาจะบล็อกเกมอะครับเขาไม่ได้สัมผัสตรงนี้
อ๋ออยู่แต่กับเกมติดเกม
อืม
อืม
ใจพ่อแม่อยากให้เขากลับมาอยู่ใช่ไหม
แล้วก็อยาก
ใช่ครับผมอยากให้กลับมา
ก็อยากอยู่ตลอดนะคะ
อยากให้เขาเป็นคนดีอยากให้เขา คิดได้นะครับ
อืม เดี๋ยวนะ แล้ว ปัญหาที่มันเกิดขึ้นพ่อว่ามันเกิดจากอะไรครับพ่อ
ถ้าผมฟัง แล้วก็สัมผัสอย่างนี้ผมว่า ปอนเนี่ยน่าจะมาจากพฤติกรรมของการเล่นเกม
ใช่ไหม
ครับผม
เพราะว่าตอนเท่าที่ฟังจากข้อมูลที่พ่อให้สัมภาษณ์ไปน้องเพิ่งมามีพฤติการที่เปลี่ยนแปลงไปตอนเล่นเกมนี้หนักๆใช่ไหมครับ
เกมครับติดเกมครับ
ค่ะ
ตอนเป็นเด็กเขาเรียนกับอยู่กับครอบครัวเป็นไงครับคุณพ่อ
เขาโอเคอยู่นะครับ
เป็นโอเคค่ะ
เรียนโอเคอยู่ครับ
อืม แสดงว่ามันปัญหาอาจจะเกิดขึ้นที่เรื่องเกมนะครับท่านนายอำเภอ
เรื่องพูดเดี๋ยวนี้มันพฤติกรรมความรุนแรงมันก็มาแบบพฤติกรรมลอกเลียนแบบเกมดูเกมอะไรเงี้ย
ถ้าไม่คือเราก็อยากเป็นการถอดบทเรียนนะแม่นะไม่ใช่ว่า
ดีครับดีครับนี่มันจะได้เป็นวิทยาทานสำหรับพ่อแม่
ไม่ใช่ว่ามัน
อืมอืม
หลายๆท่าน
คือที่เราได้พูดคุยกันเนี่ยเราจะได้หาสาเหตุว่าน้องเนี่ยทำไมอยู่ๆน้องถึงเป็นแบบนี้ ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าไม่มีพ่อแม่คนไหนเนี่ยไม่เลี้ยงดูลูกที่ดีหรือว่าสอนให้ไปเป็นคนไม่ดีใช่ไหมครับคุณพ่อเราทุกคนก็ปรารถนาให้ลูกเราเป็นคนดีแหละแต่มันก็ต้องมีเหตุปัจจัยเห็นไหมแสดงว่าสารตั้งต้นเนี่ยมันเกิดจากความรุนแรง
เกมเล่นเกมพฤติกรรมลอกเลียนแบบ
ใช่ครับน่าจะประมาณ
แล้วก็ตามเพื่อนแหละเพราะดูลักษณะเหมือนกับว่าน้องน่าจะเป็นคนหัวอ่อนนะจากที่
ครับผมครับ
ได้ข้อมูลจาก ที่เล่าฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยน้องก็ เหมือนกับว่ามีจิตใจรักสัตว์คุยกับสัตว์นู่นนี่นั่นนะเป็นคนอ่อนโยนแหละ
ใช่ครับผม ผมเป็นคนรักสัตว์มาก
รักสัตว์มาก
เออนั่นแหละนั่นแหละผมว่าอาจจะเขาเรียกว่าพอไปเข้าสังคมหมู่เพื่อนฝูงแล้วไปเจอเพื่อนฝูงที่ เป็นพวกผู้นำทางด้านหัวรุนแรงเหมือนผู้นำจิตวิญญาณอย่างเงี้ยแล้วดึงถ้าน้องหัวอ่อนน้องก็จะไปน้องก็จะคล้อยแล้วก็ไปเห็นดีเห็นงาม เห็นดีเห็นงามกับพฤติกรรมว่าเอออย่างเงี้ยแม่งหัวหน้าแก๊งมันทำแล้วมันดูเท่มันดูดีมัน
อืม
ดูมีคนซูฮกดูแล้วดูมีอำนาจมีบารมีในแก๊งวัยรุ่นอะไรเงี้ยก็เลยแบบไปหลงผิดเดินตาม
เหมือนเขาสร้างตัวตนเขาขึ้นมาได้ใช่ไหมพ่อ
อืมอืมอืม
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับแต่ว่าก็ น่าจะประมาณนี้
เขาเล่นเกมมานานยังครับคุณพ่อ
เล่นเกมเขาก็เล่นมาตลอดนะครับเพียงแต่ว่าไม่มีความแบบ
คะ
เสียหายคือ
อืม
ในเรื่องการเรียนเขายังเรียนปกติอยู่แต่
ครับ
รู้สึกว่าหลังจากเขาก่อนเขาจะไปกรุงเทพอ่ะก่อนเขาจะไปกรุงเทพอ่ะสักเกือบปีอ่ะเขา
โทรไปแล้ว
อ๋อเขาก็เล่นเกมก่อนไปกรุงเทพ
เริ่มเล่นเกมแล้วก็เสร็จแล้วก็คงรู้จักเพื่อนอะไรประมาณนี้ ผมก็พยายามสอบถามใหม่ๆเนี่ยคุยได้อยู่โทรตอบรับอยู่ว่าเออทำอะไรอยู่นะเขาบอกว่า
ครับ
ทำงาน อะไรนะไอ้ ห้างเกี่ยวกับก่อสร้างแล้วทำเนี่ยครับ
อืม
พวกเช็คสต็อก
ของ
เออแล้วก็เดี๋ยวก็บอกว่าเออ ทำผัดก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วผัดไทยอะไรเนี่ยในตลาด
อันนั้นแรกๆใช่ไหมครับที่ไปกรุงเทพ
แรก ปีแรกครับหลังๆก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย
แต่น้องชอบทำกับข้าว
เอ๊ะตอนสมัยน้องอยู่น้องมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับพวก
ยาเสพติดไหม
ยาเสพติดไหม
มีน้ำกระท่อมครับ
อ๋อน้ำท่อมอ๋อนี่ก็ตัวแปรอันนี้ก็อีกหนึ่งตัวแปรน้ำท่อม
ครับผมเป็นเด็กใต้ครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นครับ
อ๋อโตอยู่ที่ใต้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
เกิดที่นู่นเลยค่ะ
อ๋อ
แต่เรื่อง
พ่อแล้ว
เกี่ยวกับยาเสพติดที่เป็นตัวร้ายๆไม่มีครับ
อ๋อก็คือน้องดื่มน้ำท่อมนั่นแหละเออดื่มน้ำท่อม
เพราะว่า
แสดงว่าน้องน้องไม่ได้กลับมาในพื้นที่นานแล้วใช่ไหม
เป็นหลัก
นานมากแล้วครับก็ล่าสุดก็คือประมาณสัก ก็เลือกของนายอำเภอนายกำนันเลือกกี่ปีแล้วครับ
4 ปี
4 ปีที่แล้ว
นั่นนะครับ
สาม
นั่นนะครับมาตอนนั้นครับแล้วก็ไม่เคยมาอีกเลย ติดต่อไม่ได้ด้วยนะครับผมไม่ได้พูดเล่นนะครับเช็คได้เลย
อืม
ก็พยายามติดต่อแล้วแต่มันติดต่อไม่ได้จริง
พ่อแล้วพ่อรู้เรื่องไหมที่ไอ้เจ้าปอนมันไปโพสต์กับคุณกันกับ
ไม่รู้เรื่องเลยผมเพิ่งรู้
พี่หนุ่มอะรู้ไหมว่าเขาไปโพสต์ถึงลูกถึงเมียพี่หนุ่มเลยอะ
เขาไม่รู้แกะมา เคยหน้าอ๋อเคย
ผมไม่รู้จริงๆครับ ผมต้องขอโทษด้วยเพราะผมไม่รู้จริง
แล้วพ่อแต่ว่าพ่อไม่ได้ค่อยตามสื่อไม่
พ่อได้ขอโทษพี่หนุ่มหรือยังในรายการอะ
ๆครับผม
ไม่เคย
ไม่สนใจดูเลยครับผมเพราะว่าตื่นเช้ามาผมไป
คือเช้ามาไปตลาดขายของ
ก็ทำกับข้าวไปตลาด
ตลาดแล้วก็
ค่ะ
ทำกับข้าวดึก 3 ทุ่มตื่นตี
ไม่มีเวลาดูข่าวตามข่าวสาร
3 ตี 4
และไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับใครเลยค่ะแต่ละวันไม่ได้คุยกับใครเลย
ประเด็น
ข้อเสียหรือเปล่าครับแบบเนี้ย
ไม่หรอกครับพ่อเราทำมาหากินเข้าใจคนทำมาหากินครับ
ครับ
นั่นแหละก็คือ กลายเป็นว่าน้องน้องไป
คนน้อง
ฮะ
น้องก็ไป
ตัว
พาดพิงเนาะไปพาดพิงไปหมิ่นประมาท คือไม่ใช่น้องคนเดียวหรอกมันก็ทั้งแก๊งนั่นแหละ
ครับผม
ร่วมกันไปพาดพิงไปหมิ่นประมาท
ก็ ถ้าเขาทำจริงก็ปล่อยให้เขารับ
ครับไปดูหมิ่นอะไรอย่างเงี้ย
ผลกรรมของเขานะครับผม
ซึ่งค่อนข้างจะคำพูดค่อนข้างจะรุนแรงข้อความในการหมิ่นประมาทในการดูหมิ่นเนี่ยมันค่อนข้างจะรุนแรง
เชื่อในความดีในความเลว ครับ
มันถึงขนาดไปลามปามถึงลูกถึงเมียเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ดีเลยแบบนี้
ซึ่งสังคมกระแสสังคมมันโจมตีอยู่แล้วแหละว่ามันรุนแรงเนาะอย่างที่เราทราบกันไม่ว่าจะเป็นพี่หนุ่มเองหรือว่าทางคุณกันจอมพลังเนี่ยเขาก็อยู่ใน สังคมข่าวสารสื่อเขาก็เป็นคนดังนั่นแหละพอไปพาดพิงเขาอย่างนี้ปั๊บเนี่ย
ครับผมก็ ผ่านตาอยู่ครับแต่ไม่ค่อยได้
กระแสสังคมทั้งประเทศเขาก็โหมเลยคราวนี้
มาแล้วพี่กันโทรแล้ว
อ่า
พี่กันสวัสดีครับพี่ มีครับพี่ตอนนี้อยู่กับทางพ่อ
พ่อแม่ปอน
พ่อแม่น้องปอนแล้วก็ท่านนายอำเภอนะครับพี่ ตอนนี้ผมไลฟ์ผ่านเพจทนายโนบิช่วยด้วยอยู่ครับพี่ ไลฟ์รอครับครับพี่ TikTok ใช่ไหมครับ ทำได้ไหมครับพี่เดี๋ยวผมกดรับครับ ได้ครับโอเคครับพี่ ได้ครับพี่ครับ เดี๋ยวอีกสักครู่คุณกันจะขออนุญาตคุยกับคุณพ่อคุณแม่หน่อยนะครับเพราะว่า <laughs> แกอยู่ต่างประเทศเนาะ โอเคครับพี่ ครับ
แล้วหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยเขาติดต่อมาไหมครับคุณพ่อ
ไม่เลยครับผม
เกิดเรื่องแล้วก็ไม่ติดต่อ
แม่พยายามติดต่อไปไม่ ได้
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
มีเขาเรียกว่าไงอ่ะคุณพ่อก่อนหน้านี้มีพฤติการที่จะเห็นว่าเขาจะเป็นลักษณะนี้ไหมเอ่ย
ยังไงครับ
คือก่อนหน้านี้เหมือนกับว่า ตั้งแต่เจอ
นิสัยเขาอะพฤติกรรมเขาอะ
อ๋อ ไม่มีนะครับก่อนหน้าที่จะไปอะนะไปกรุงเทพอะนะไม่เห็นมีอะครับ ก็ถ้ามีก็คือที่เล่าให้ฟังอะนะครับว่าอันนี้เราไม่รู้แล้ว
ย้ายมาอยู่นี่กี่ปีแล้วครับคุณพ่อ
ประมาณ ผมมาสองครั้งอะครับ
อ๋อ 2020
ตอนน้องอะครับตอนน้อง
ตัวน้องมาประมาณ
เขาก็มา
ก็พร้อมเราอะนะ
พร้อมๆกัน
มาเรียนที่นี่เลยไหมครับพ่อ
ไม่เขาเกิดอยู่ที่นู่น
ไม่ฮะ ก็เกิดอยู่ที่นู่นแล้วก็มาย้ายตามครอบครัวมา
อ๋อ
แล้วพอเราอยู่ที่นี่ทำเปิดร้านนะครับน้ำมันเปิดได้ประมาณเกือบปีอ่ะเขาก็เข้ากรุงเทพ แล้วก็ เขาก็จะไปของเขาเราติดต่อเขาก็ไม่ได้อยู่แล้วครับ
ครับ แสดงว่าพื้นเพก็คือคนที่นู่นไม่ใช่คนอ๋อครับ
ครับผมไม่ใช่คนที่
เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะให้ทางผู้สื่อข่าวเขาสอบถามข้อมูลคุณพ่อก็เล่าในส่วนประเด็นที่อยากจะพูดนะครับว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงมายังไง
แต่ว่าตัวนี้ผมต้องสงวนสิทธิ์ด้วยนะครับเพราะผมขายของ
ได้ครับพ่อ ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยว
ที่ตลาดนัดผม
ได้
พี่เบอร์หน้า
เนี่ยเขาเบลอ
บอกให้เบอร์หน่อยนะ
สถานีเขาเบลออยู่แล้ว
ไอ้เรื่องนี้ไม่ต้องบอกครับ
ไม่ใช่ยัง
อ่า
รู้กติกาอยู่แล้ว
เออ เออ
อ่าครับ
นะ
ไม่ใช่
โอเค
เบอร์หน้า
ยังไงผมก็ไอซีเรียสในตรงนี้เพราะว่าเราขายของตลาดนัดอะครับ
ทุกคนที่ คนจะเสียหายอ่ะ
ครับ
ครับไม่คุณพ่ออย่างนี้ครับคือเราชี้แจงในส่วนของเราว่า ในส่วนของเราครับว่าทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนที่เราคุณพ่อคุยกับผมนี่แหละครับ ก็เหมือนกับว่าเป็นช่องทางที่คุณพ่อได้มีการได้พูดได้อธิบาย ในส่วนของเราโดยที่คนอื่นเขาจะได้ไม่ต้องมาคิดแทนเรา ถูกต้องไหมครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่มีการพูดในส่วนของเราเลยทุกคนก็จะไม่ทราบเหมือนวันนี้ถ้าผมไม่ได้มาคุยกับพ่อกับแม่เนี่ยผมก็ไม่รู้ที่มาที่ไปว่าเอ้า ทำไมอ่ะสรุปก็คือมันเกิดปัญหาที่เกมเห็นไหม มันอยู่ที่เกมแสดงว่าพ่อกับแม่เลี้ยงดูมาดีนะเพราะว่าน้องอีกคนนึงก็
ครับเขาไม่ได้ออกเสียหายอะไรเลยนะ
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยแสดงว่ามันไม่ได้อยู่ที่การเลี้ยงดูแล้ว
ใช่ครับ
มันอยู่ที่สภาพแวดล้อมของเขาแล้วอย่างเงี้ย
เอา
เนาะ
ใช่ครับ
โอเคพี่สัมภาษณ์เลยครับ
เนี่ยคอมเมนต์ส่วนใหญ่เห็นไหมเนี่ยเขาเห็นใจพ่อแม่เนี่ยเขาไม่ได้โทษพ่อแม่ว่าพ่อแม่เลี้ยงดูไม่ดีเนี่ยมีคนเห็นใจเนี่ยมีแต่คนบอกเนี่ยปอนดูซิเนี่ยสงสารพ่อแม่บ้างไหมเนี่ย
อืม
ลูกกระทำพ่อแม่เดือดร้อนเนี่ยเห็นไหมมีแต่คนเขา
ก็เดือดร้อนจริงๆแม่เขาชอบอะครับ
ใช่ เนี่ย น่าเห็นใจพ่อแม่เนี่ยน่าเห็นใจพ่อแม่เนี่ยคอมเมนต์มีแต่คนเห็นใจพ่อแม่เยอะเลยอย่างเงี้ยผม
ได้เดี๋ยว เอาไมค์มาเลยพี่เอาไมค์มาวางครับ
ไม่ให้จบก่อนเดี๋ยวผมสัมภาษณ์
บอกว่า
จบแล้วครับอันนี้
อยากให้พ่อแม่ออกมาอยากจะได้ชี้แจงในมุมพ่อแม่ไม่งั้น
สัมภาษณ์ได้เลย เดี๋ยวรอแต่พี่กันโทรเข้ามาอย่างเดียว
ประชาชนคนก็มอง เอาจริงๆนะเวลาสังคมมันด่ามันเกลียนผู้เกลียนคีย์บอร์ดมันด่ามันคนละทางเด้
พ่อกับแม่คือต้องเข้าใจว่าคนที่ว่าเราอ่ะคนที่ว่าเราอ่ะคือเขาไม่ได้มานั่งฟัง
เขาไม่รู้เขามีเบื้องลึกกว่าจริงๆแล้ว
เข้าใจไหมครับ แล้วคนที่มาว่าพ่อกับแม่ก็ไม่ใช่คนที่มาซื้อของ
อืม
ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมฮะ
ดังนั้น อะไรฮะ
ไลฟ์อยู่ใช่ไหม
เนี่ยไม่อันนี้ไม่มีแล้วครับอันนี้ได้
ไลฟ์อยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เลยครับ
ได้ไปเลย
ผมจะสัมภาษณ์ต่างหาก
อ๋อไม้เดียวใช่ไหม
ใช่คือ
อ๋อไม้เดียว
ได้
จะไม่มานั่งคุย
อืม
แล้ว
อ๋อ
ใช่ใช่เดี๋ยวก็สับ
สัมภาษณ์
อ๋อ
แยก
เพราะว่า
ได้ครับ
เอง
ให้ไลฟ์สด
ได้
ได้ได้
ไปก่อน
ใช่ตรงนี้
ครับ
เก็บบรรยากาศอินเสิร์ตก่อนก็ได้
เพราะว่าทุกอย่างได้หมดแล้ว
ท่านนายอำเภอมองว่าพฤติกรรมการเล่นเกมเป็นยังไงบ้างครับในมันมีในส่วนของทางจังหวัดเราเนี่ยมันเคยมีพฤติการแบบนี้ไหมว่าดูจากเกมแล้วเอาไปใช้ในชีวิตจริงอย่างเงี้ยครับ
ผมก็เพิ่งได้ยินข่าวนี่แหละนะ ตอนแรกที่ มีเรื่องของคำว่าโอริโอมาผมก็ยัง
อืม
มองกับท่านปลัดอาวุโสคืออะไรนะ
ครับ
คือแปลไม่ออกเลยอะไรคือโอริโอ
นึกว่าขนมไหมตอนแรก
ตอนแรกที่น้อง
นึกว่า นึกว่าขนมไหม
ไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกัน
หน้าห้องจดไปบอกมาริโอ
โอริโอ
มาริโอคืออะไรคือเกมเหรอหรืออะไร ก็เลยบอกลองหาข้อมูลให้หน่อยคืออะไรสุดท้ายก็บอกโอริโอเป็นเหมือนกับเป็นแก๊งที่เลียนแบบเกม
อืม
ซึ่งในปัจจุบันเด็กรุ่นใหม่ๆมีปัญหาเยอะนะเรื่องการติดเกมเนี่ยมันก็เป็นปัญหาหนักที่พ่อแม่ผู้ปกครองจะต้องไปดำเนินการ หาแนวทางในการแก้ไข นะที่บ้านผมลูกผมก็ยังเด็กนะก็ ถามว่าห้ามไม่ให้เล่นเกมเลยได้ไหมมันไม่ได้แล้วครับ เพราะเขาก็มีกลุ่มที่สังคมเรื่องเกมเขาอยู่
เขามีสังคมของเขา
แต่ว่าเราอาจจะต้องกำหนดขอบเขตเรื่องของระยะเวลาเรื่องของเกมที่เล่นได้เล่นไม่ได้ต้องให้คำปรึกษาแนะนำซึ่งผมก็ทำอยู่ตลอด นะฮะบางทีพอถ้าเราไม่สนใจหรือไม่ให้คำแนะนำ ไม่ชัดเจนไม่ใกล้ชิดเขามากๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะ เตลิดไปได้เหมือนกัน
เด็กเขาจะไม่รู้จุดปิด
ใช่ฮะเขายังไม่รู้ก็พยายามที่จะแนะนำโดยตลอดเหมือนกันแต่อย่างเคสของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาเป็นคนหาเช้ากินค่ำ ตี 3ตื่นนะฮะ ตื่นไปซื้อของ กว่าจะกลับบ้านอีกทีก็ประมาณ3 ทุ่ม 2-3 ทุ่ม
ครับ
เวลาที่จะดูแลลูกจริงๆอ่ะผมว่าก็อาจจะเป็นเรื่องความที่ตัวเองต้องดิ้นรนในเรื่องการดำรงชีพด้วยก็เลยน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้
อาจจะเป็นจุดเป็นช่องว่าง เป็นช่องว่างระหว่าง
อืม
ครับ
มีลาบหมูใส่
ครอบครัวระหว่างความสัมพันธ์ความผูกพัน
ใช่ ใช่
เวลามันก็น้อยลง
ใช่ครับ
ก็พ่อแม่ต้องไป
ในสภาพครอบครัวที่ต้องดิ้นรนต้องหายใจออกมา
ครับ ใช่
คุณพ่อวันนี้ทำกับข้าวกี่อย่างครับวันนี้
วันนี้ผมทำไตปลาน้ำไตปลาแห้ง
มีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะอุดหนุนวันนี้ เอ้ยอาหารใต้ใช่ไหม
คั่วกลิ้งครับ
อาหารใต้
โอ
แล้วก็ชู
โอ้
้
ชีปลาทู แล้วก็มีน้ำพริกสองสามอย่างครับ
มีคั่วกลิ้งไหมครับคุณพ่อ
คั่วกลิ้งหมูครับผม
ชอบเลยคั่วกลิ้ง
ครับ
นั่นน่ะ มีคนใต้แล้ว
<laughs> ใต้ผม
คนใต้ครับ
ใต้สุรินทร์ไปหน่อยนะครับ
ตรงนี้ไม่เหนือ
ผมก็ไปเนี่ยวันนี้กะจะไปขายที่อำเภอชุมพลแต่ท่านในอำเภอซึ่งด้วยความเคารพของท่านนะครับ
โอ้ครับ
อืม
ก็เลยต้องเบรกแล้วก็มา
ครับ
จะไปอำเภอไหนนะพี่
อำเภอชุมพลบุรีครับ
ชุมพลเดี๋ยวผมอุดหนุนผมอุดหนุนด้วยอุดหนุนด้วย
สุรินทร์ไหมครับ
เออเอาอุดหนุนอุดหนุน
เลี้ยง เลี้ยงเจ้าหน้าที่ที่นี่
สุรินทร์ไหมครับชุมพล
ครับผม
โอ
เดี๋ยวผมห่อกลับอุดร
้
จากบ้านผมซึ่งเป็น
เลยฝากลูกเมียเลยกิน แกงใต้หน่อย
อยู่ใกล้ๆกับ ทุกไอโรงเรียนทุ่งกุลาครับเป็นศูนย์กลางของทุ่งกุลา
อ๋อ
ไปเขตชุมพลใกล้กว่าที่นี่
ชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์
ใกล้กว่ามาอำเภอ
เออ พ่อผมถามนิดนึงพ่อ พ่อแสดงว่าพ่อยังพ่อรู้จักโดยส่วนตัวรู้จักพี่หนุ่มกับคุณกันจอมพลังไหม
คือ แน่นอนนะครับเขาเป็นคนดังแต่ผมก็ดูทางไอ้เขาเรียกอะไรนะ YouTube ครับ
แสดงว่ารู้จักกันอยู่เนาะ
รู้จัก
ดูรู้พอรู้แต่ว่าถามว่าไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะต้องมาสัมผัสโดยตรง
เนาะ วันนี้เป็นยังไงคุยกับพี่หนุ่มวันนี้เป็นไงตื่นเต้นไหมได้คุย
ไม่ตื่นเต้นครับ ผมปกติแต่ว่าที่ผมพูดนี่คือจากใจจริงๆอาจจะมีสั่นมีอะไรบ้างแต่ว่าด้วยความรู้สึกจริงๆ
เขาเออ ตกใจใช่ไหมท่านนายอำเภอโทรหา
ขอโทษ ตกใจและขอโทษสังคมอยากจะขอโทษมากๆเลยแต่ว่านั่นแหละ ผมต้องสื่อสารไป
ผมมาจากหาดใหญ่เลยนะพ่อ
เอาเหรอ
ใช่ผมบินมาจากหาดใหญ่เลยนะ มา ลงเครื่องเนี่ยที่เมื่อวานเนาะลงเครื่องที่อุดร แล้วก็ขับจากอุดรเนี่ยมาที่นี่ แต่ว่าอย่างที่บอกครับก็เดี๋ยว ประเด็นก็ต้องไปหารือในอันนี้ก็เฉพาะในส่วนของคุณพ่อคุณแม่ก็รู้ที่มาที่ไปแล้วก็แต่ว่า
เพราะว่าผมจะไม่
อยากจะ พอดีลูกชายไปพาดพิงกับพี่กันซะเยอะนะพ่อก็ต้องคุยกับแกหน่อยนะขอโทษขอคุยแกหน่อยนะเพราะว่าแกจะบินมาจากอังกฤษนะตอนเนี้ย
จะ
ใช่ครับ
จะค้นเบอร์
ก็เบื้องต้นเนี่ยผมว่า ในส่วนของสังคมพ่อก็เดี๋ยว ออกไปสัมภาษณ์กับพี่เขาอยากจะพูดในมุมไหนที่มันเป็นในลักษณะของ ให้ชี้แจงให้เข้าใจเนาะเพราะผมฟังแล้วไม่ใช่ปัญหาที่ตัวพ่อแม่ละ มันอยู่ที่โทษนะพ่ออยู่ที่สันดานในปอนล้วนๆแล้วตอนเนี้ย
ใช่ถูกต้อง
ขออนุญาตนะพ่อนะ
คุณใช้คำพูดตรงครับผม
โทษทีนะเพราะว่าผมฟังแล้วมันไม่ใช่อยู่ที่น้องแล้วแหละ มันไม่ใช่อยู่ที่พ่อที่แม่แล้วพ่อแม่นี่เลี้ยงลูกจนจะเป็น
โอ้เป็นบ่าวแล้ว
ผู้ว่าเป็นปลัดได้ในอนาคตเลยนะ น้องน้องเรียนวิทยาลัยการเมืองการปกครองใช่ไหม
ครับผม
ถ้าไม่มีที่ทำงานมาหาผมจะบอก
084
โตมาเป็นคน
ปีสี่แล้วใช่ไหมครับ
ปีสี่ครับปีสุดท้ายนี่
ไอ้
ถ้าไม่มีที่ทำงานมาหาผม
ทุกวันที่ผมอยู่ไม่ได้
19
ก็เพราะน้องคนนี้ คือเราต้องหาเงินไป support เขา
อ๋อครับ
ครับ
ผมไม่มีนา
ได้ยินไหมครับ
เมียไม่มีนา
แล้ว
มีแต่วิชามีแต่ความรู้
อย่างไอ้เจ้าปอนนี่พ่อแม่ต้องส่งเสียไหมทุกวันนี้หรือไม่ต้อง
อ๋อไม่ครับ
อ๋อ
มี
ได้ยินไหมครับ
ไอ้ก่อนหน้านั้นแหละประมาณปีแรกๆขอตังค์มาที 200-300
อ๋อ
เอาปอนเขาเรียนจบชั้นไหนครับก่อนที่เขาจะแยกตัวไป
เดี๋ยว
ม.6หรือไงเนี่ยม.6หรือม.3ม.3กศนครับ
จบมสามก่อนไหมแล้วไปเรียนกศนเนาะ
ครับม .3ครับครับผม
แต่ท่านผู้ว่าท่านน่ารักมากนะพ่อผมต้องบอกอย่างนี้คือได้คุยกับท่านนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่าน ชัชวาลเนาะท่านเองก็ท่านเป็นคนใต้ด้วยนะ
ใช่ใช่
เนี่ยเป็นคนใต้ด้วยนะคุณแม่ท่านมองเลยนะว่าจริงๆแล้วท่านมองว่าต้องให้ความเป็นธรรมสองฝ่าย ส่วนที่น้องทำเนี่ยก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการณวันนี้ท่านก็ยังยืนยันว่าน้องอ่ะยังไม่ได้เป็นคนที่ผิดอะไรเพราะศาลยังไม่ได้ตัดสินน้องอ่ะยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ด้วยซ้ำ แต่ว่าสิ่งที่เราอ่ะอยากจะรู้ก็คือว่าเนี่ยปัญหามันเกิดจากอะไร ก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าปัญหามันเกิดจากการที่น้องไปเล่นเกมไปมีเพื่อนแล้วหลงในตัวตนที่เขาสร้างขึ้นในเกม แล้วก็ส่งผลให้กลุ่มของเขาออกไปทำในลักษณะ คือมันเหมือนกันใช่ไหมใช่ไหม
เดี๋ยว ผมขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งมารู้ตรงนี้ไอ้พฤติกรรมที่คุณพูดเนี่ยมันเป็นมานานแล้ว
ครับ มันเป็นมานานหรือยัง
ว่าที่เล่นเกมแล้วไปใช้ชีวิตในเกมอะครับผม
ย้อนหลังคล้ายๆย้อนหลัง
แก๊งที่มันก่อตั้งกันหลายปีแล้วนะ
คือ แก๊งนี้มันมานานแล้วพ่อมันแก๊งในเกมจากข้อมูลที่ออกจากโหนกระแสวันนี้นะแต่ว่า ที่ออกมาทำแบบว่าไปทำคนน่ะข้างนอกเนี่ย
นะ ไปตีคนไปอะไรคนไปทำร้ายร่างกายคนเนี่ยเพิ่ง
เพิ่งเป็น
อ๋อ
เป็น
เพิ่งเป็น
อ่า
ใช่แต่ว่าไอ้กรณีที่ว่าจับกลุ่มแล้วเมาส์มอยเรื่องคนโน้นคนเนี้ยก็มา3
ครับ
ปีแล้ว
อ๋อ
ประมาณ3 ปีแล้ว
ก็คือเหตุพฤติกรรมของเขาหลังจาก อยู่กรุงเทพนั่นแหละ
ครับ
นะครับ
ก็แสดงว่าออกไปจากพ่อครับ
ออกมาจากพ่อแม่แล้ว
ออกไปจากพ่อแล้วค่อยเป็นอย่างนั้น
เออ ค่อยมีพฤติกรรม
ถ้าอยู่อ่ะผมไม่ยอมหรอกครับ
ครับ
ตีอย่าตีนะพ่อตีไม่ได้เลยนะ
ถ้าจะอยู่อะนะ ผมตีไม่ได้ผมไม่เคยตีลูกครับผมแต่ว่าผมสอนเขาฟังนะครับกับผมอะ
สอนเอาพ่อสอนเอา ผมมองว่าเขาอายุขนาดนี้ยังรับฟังยัง
อืม
แล้วเนี่ยเพื่อนๆในแก๊งทุกวันนี้พ่อเคยรู้จักก่อนไหม
นั่นอยู่
ไม่รู้จักเลยไม่รู้จักเลยครับมันเป็นไม่ได้เลย
ไม่รู้จักหรอกมันกรุงเทพหมดเลย เออ
เหมือนไปรู้จัก
ครับ
ร้อยพ่อพันแม่รวมกันมา
กับใหม่ ไม่เผื่อแบบมีติดต่อกันก่อนหน้านี้ชักชวนกันไปทำงานที่กรุงเทพด้วยกันเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่ ไม่มีไม่มี ไม่มี
ไม่มี
ยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเขาอยู่ถามว่าเป็นห่วงไหม โคตรเป็นห่วงเลยครับผมลูกผมแม่เขากับพ่อผมใครจะไม่เป็นห่วง
แม่ได้แล้ว
แล้วตอน
ลูกแต่ว่าเขาบอกว่าเขา รับผิดชอบตัวเองได้อยู่ได้
ครับ
อ่าปีแรกเขาพูดอย่างนั้นเราก็พอยังโอเคอยู่แต่พอปีที่สองผมติดต่อเขาไม่ได้แล้ว
ครับ อืมเหมือนพฤติกรรมเปลี่ยนไปแล้วครับ
นะครับผม พฤติกรรมเปลี่ยนไปไม่ทราบแต่ว่าผมติดต่อเขาไม่ได้แล้วติดต่อยากมาก วันนั้นโชคดีมากอะที่ท่านกำนันเลือกตั้งแล้วก็ติดต่อเขาขอช่วยให้เขาลงมาเลือกตั้งแค่นั้นครับ
เอาเลยครับ
มันจบเนี่ยครับ
ของผมเสร็จแล้วสัมภาษณ์ได้เลยครับสัมภาษณ์เลย
ไม่มีอะไรต่อให้คุยกับพี่กัน
ใช่ครับเดี๋ยวเราคุยกับพี่การอย่างเดียว
คุยกับพี่กัน
แต่ว่าตอนนี้
คุยได้เลยครับ
ไม่ได้ใช่ไหม
คุยกันเล่น
ใช่ครับ
โอเค
ๆ
ผมขอเชิญครับพ่อ
เจตนาเจตนา ในเมื่อเองต้องการให้มันเป็นกองกอง
ตรงนี้ก็ได้
ใต้
หรือ
อ่า
ด้านนี้ก็ได้
คุณแม่ครับคุยในเรื่องข้อเท็จจริง คุยเฉพาะในเรื่องข้อเท็จจริง
ทอง
ของเรานั่นแหละครับแม่
มันจะ
ด้านนี้
อันไหนไม่สะดวกตอบไม่ต้องตอบนะแม่นะ
มันจะคนละแบบกับตอนนี้